นะฮะเอามากันที่วงการเกาหลีกันบ้างไปที่สี่สาววง BLACKPINK นะครับ comeback กลับมาแล้วนะครับ เรียกว่าสร้างสถิติปังๆ กระแสโดนๆ อย่างต่อเนื่องเลยสำหรับวง BLACKPINK นะครับ ล่าสุดเนี่ยปล่อยซิงเกิลเพลงใหม่ How You Like That ออกมานะครับ ให้เหล่า Blink เนี่ยได้ฟังกัน หลังจากห่างหายมานานปีกว่าๆนะครับ อันนี้เรานับจากเพลง Kill This Love เนอะต้องบอกว่า MV เพลงนี้ฮอตสุดๆนะเพราะทำให้ 5 สถิติโลกต้องสะเทือนนี่บอกอย่างนี้เลย
โอ้ห้าสถิติเหรอ
ใช่ Guinness World Record นะครับ record ทั้งเรื่องวิดีโอบน YouTube ที่มีคนเข้าดูมากที่สุดภายในเวลา 24 ชั่วโมง
อืม
เป็นมิวสิกวิดีโอบน YouTube ที่มีคนเข้าดูมากที่สุดภายในเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็ยังเป็นมิวสิกวิดีโอของศิลปินกลุ่ม K-POP บน YouTube ที่มีคนดูมากที่สุดใน 24 ชั่วโมง
อือฮึ
วิดีโอบน YouTube ที่มีผู้เข้าชมสูงสุดในรอบเปิดตัว ซึ่งในรอบเปิดตัวเนี่ยมีผู้รอชมแบบเรียลไทม์บน YouTube นะถึง 1,650,000 คน
อืม
แล้วก็ยังเป็นมิวสิกวิดีโอบน YouTube ที่มีผู้เข้าชมสูงสุดในรอบเปิดตัวอีกด้วย คือกวาดเรียบอ่ะ
คือสูงสุดหมดเลย
ใช่ ส่วนที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ใน Guinness Book นะครับ แต่เป็นสถิติใหม่ที่ล้มแชมป์เก่าลงอย่างราบคาบเลยนะครับ ก็ยังมีอีกเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสถิติ MV ที่มีผู้เข้าชมกว่า 100 ล้านวิวภายในเวลา 3 ชั่วโมง 40 นาที อย่างเงี้ย MV ที่มียอดเข้าชมทะลุ 100 ล้านวิว เร็วที่สุดภายใน 1 ชั่ว1วัน 8 ชั่วโมง 22 นาที แล้วก็เพลงเนี่ยขึ้นสู่อันดับ 1 บนชาร์ต iTunes เนี่ยในกว่า 60 ประเทศทั่วโลกแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นเพลงที่เดบิวต์ด้วยอันดับที่ 5 ในชาร์ต Daily Global Top 50 ของ Spotify ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสถิติใหม่ที่สวยงามของ Girl Group ทั้งหมดจากทั่วโลกเลย
อื
ไม่ธรรมดา
ม
แล้วก็การเปิดตัวของเขาเนี่ยต้องบอกว่าสื่อใหญ่ๆนะครับ โดยเฉพาะฝั่งอเมริกาและยุโรปเนี่ย ต่างให้แบบว่าความสำคัญนะ พร้อมใจกันรายงานข่าวการ comeback ของ BLACKPINK ครั้งนี้นะ โดยพวกเธอเนี่ยก็ได้แสดงสดครั้งแรกด้วยนะครับ เพลง How You Like That เนี่ยผ่านทางรายการ The Tonight Show Starring Jimmy Fallon นะครับ เป็น Variety Talk Show สุดดังของทางฝั่งอเมริกาด้วย
อืม
นี่เป็นไงล่ะ
ไม่แต่เพลงเขาแบบ
เสียดายอ่ะ
จังหวะดีมาก
เราปล่อยเสียงไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์ได้แต่ภาพนิ่งอ่ะ
เราอย่าเสี่ยงเลย อ่าฮะใครสนใจใครอยากรู้ว่าเขาเพลงมันสนุกสนานแค่ไหนสี่สามเขาเต็มที่ขนาดไหนก็เข้าไปดูได้นะใน
สุดยอดจริงๆ
YouTube ก็หาง่ายๆเลย
ชื่อเพลงว่า
เพลงนี้ How You Like That นะฮะ
นะฮะ How You Like That นะครับแหมอยากเปิด MV จังเลยแต่เปิดไม่ได้เดี๋ยวเราปลิว
ก็เดี๋ยวไปเปิดดูกันเองใน YouTube นะฮะถือว่าทำลายสถิติหลายๆสถิติเลยนะฮะสำหรับ BLACKPINK อ่ะ
ใช่เปิดมาสวยนะ